คู่ครองที่สมบูรณ์แบบ เมื่อสามีกลับถึงบ้านวันหนึ่ง ภรรยาก็ยื่นกระดาษให้แผ่นหนึ่ง สามี กระดาษเปล่านี้เอามาให้ผมทำไม ภรรยา ฉันอ่านเจอข้อความหนึ่งในนิตยสารว่า สามีภรรยาควรหาจุดบกพร่องของกันและกัน แล้วนำมาปรึกษาหารือหาทางปรับเปลี่ยน เพื่อให้ชีวิตคู่เป็นไปอย่างราบรื่น ฉันว่ามันน่าสนใจดี สามี ผมไม่เคยรู้เลยว่าชีวิตการแต่งงานของเรามีปัญหา ภรรยาก็ไม่ได้บอกว่าเรามีปัญหา แค่หาข้อบกพร่องของแต่ละฝ่าย จะได้รู้ตัวและปรับปรุงให้ดีขึ้น คุณก็แค่เขียนมาว่าข้อดีของฉันมีเสียกี่ข้อ มีอะไรบ้าง พอฉันรู้แล้วจะได้ปรับปรุงตัวถูก สามี งั้นก็ลองดู วันรุ่งขึ้นทั้งสองจึงนำกระดาษของแต่ละฝ่ายมาอ่านให้อีกฝ่ายฟัง ภรรยาฉันเริ่มก่อนแล้วกัน ฉันหาข้อเสียของคุณมาได้กว่า10ข้อแน่ 1. คุณเรอไม่เกรงใจใคร 2. คุณเคี้ยวข้าวเสียงดัง 3. คุณมักจะทิ้งเสื้อผ้าที่ใส่แล้วไว้ในห้องน้ำ 4. คุณกลับบ้านไม่ตรงเวลา 5. ชอบดื่มจนเมาหัวราน้ำ 6 7 8 9 10 11 ตาคุณบ้างล่ะ บอกสิว่าฉันมีข้อเสียอะไรบ้าง สามีก้มหน้านิ่ง ไม่พูดจาอะไร ภรรยาจึงดึงกระดาษในมือมาดู ภรรยา อะไรของคุณเนี่ย กระดาษเปล่า คุณไม่เคยใส่ใจอะไรฉันเลย ฉันขอแค่นี้ คุณก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือ สามีเลยเงยหน้ามองภรรยา สามี ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากทำ แต่ผมทำไม่ได้ ผมมองไม่เห็นข้อบกพร่องในตัวของคุณเลยสักข้อ ไม่ใช่เพราะว่าคุณสมบูรณ์แบบ แต่เพราะสิ่งที่คุณเป็นมันคือตัวคุณ คุณพูดมากแต่นั่นก็คือคุณ คุณจะโมโหบ้าง แต่นั่นก็คือคุณ คุณใช้เวลาแต่งตัวหลายชั่วโมง นั่นก็คือคุณ คุณจะตลกซุ่มซ่าม นั่นก็คือเอกลักษณ์ของคุณ ผมไม่อยากให้คุณเปลี่ยนในสิ่งที่คุณเป็น คุณเป็นตัวของตัวคุณมาก่อนที่ผมจะเจอคุณ และทั้งหมดคือสิ่งที่ทำให้ผมรักคุณ สำหรับผมคุณไม่มีข้อเสียเลยสักข้อ คุณคือคุณ คือคนที่ผมรัก ภรรยาถึงกับอึ้ง พูดไม่ออก โอบกอดสามีด้วยน้ำตานองหน้า ฉันขอโทษ ทำไมฉันถึงได้โง่อย่างนี้ ฉันก็รักคุณที่คุณเป็นคุณ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบจนไม่มีทิฏฐิ ความสุขของชีวิตคู่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่กับคนที่ได้ดั่งใจเราทุกอย่าง แต่อยู่ที่การเรียนรู้ยอมรับและเข้าใจกันและกัน ขอขอบคุณบทความ Forwardline ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ